ที่มีไว้และที่นำเข้ามาในด้วยค่ะ ท่านที่ของได้สะดวกต่อผู้สาร
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโรสอีกแล้วค่ะทุกคน อันนี้เข้ามาตอนเย็นๆก็เจอเลย มาดูว่าใช่คุณปู่หรือเปล่าที่ลากเข้ามาทำขบวน ในตอนเย็นวันเสาร์ ไม่พลาดนะคะ ไม่พลาด เนี่ยค่ะ 4012 ค่ะ สวนมาดูจังหวะสวนปู่กับหลานสวนกัน TEK กับ QSY อันนี้ QSY จอดอยู่ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กรุงเทพเชียงใหม่ ใช้บริการ QSY 5216 ค่ะ อันนี้เราก็อยู่ในชานชาลาที่ 4 กับขบวนพิเศษ ที่ 9 อุตราวิถี ที่จะออกในเวลา 18:10 น.นะคะ เดี๋ยววันนี้ดูไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้รถก็มีเรื่องราวอัปเดต เล็กๆน้อยๆมาแชร์กับเพื่อนๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เก็บบรรยากาศ เก็บภาพ แล้วก็ไม่รู้ว่า อีกหน่อยจะเป็นยังไงจะยังมีรถวิ่งสวน เลนกันไปมาทุกนาทีทุก5 นาทีอย่างนี้หรือเปล่า ค่ะ ดุดันและมั่นคง อันนี้ก็ ดุดัน พลังเหมือนกับ ม้าเหล็กค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศเย็นๆ 5 โมงหน่อยๆ บรรยากาศดีมากวันนี้ ค่ะ มองแทบไม่ทัน เข้าออกเข้าออก ทุกคนคะมาดูขบวนที่กำลังออกมาค่ะ มาไม่ทันวีด อันนั้นออกมาจากชานชาลาที่6ค่ะ นึกว่าไม่ทันเสียงวีด เดี๋ยวมาดูกันหัวลากรุ่นนี้เป็นอะไรทำไมเสียงวีดแปลกๆยังไม่เคยได้ยินเสียงวีดนี้ ต้องถามท่านผู้รู้ คนเดินผ่าน ให้สัญญาณแล้วก็ไม่ควรเดินผ่านเนาะ แต่ก็คงเป็นเจ้าหน้าที่ล่ะค่ะ สัญญาณมาแล้ว ค่ะ4221ค่ะ กรุงเทพปราจีนบุรีค่ะ ออกไปแล้ว 17:40 น.กรุงเทพปราจีนบุรีค่ะ อันนี้โบกี้เป็นสีเขียวค่ะ ส่งกันไปยาวๆกรุงเทพปราจีนบุรีทุกคน อันนู้นก็เข้ามา อันนั้นคงมาทำขบวนค่ะ กี่โบกี้ 1 2 3 4 5 5โบกี้ 6ยังไม่จบ ทุกคนช่วยกันนับ อันนี้กี่โบกี้ กี่ตู้ โอเค โดยปู่ เจ้าประจำ สุดยอด พลังเหลือร้าย เพิ่งจะออกไปเมื่อกี้นะคะ ลากเข้ามาอีกละ มาดูจังหวะ อ๋อ ปู่ไม่สวน QSY เลย เที่ยวนี้ไม่สวน ออกไปละ ถอดหัวถอดหาง มาส่งแล้วก็ไป ไปแล้ว เสียงนี่คือเอกลักษณ์มาก เสียงพ่น ไปละ แล้วมาฟังเสียง QSY อันนี้ก็อีกหนึ่ง 4225 ค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนเข้ามาที่หัวลำโพงเย็นๆก็จะได้บรรยากาศแบบนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้โรสด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ